ไม่ใช่ว่าเอาตะกร้าไปใส่ทุเรียน
เออ พี่รับผู้ใส่บ่ได้บ่
สวนทุเรียนสุธิมนต์มาถึงแล้วอยู่นี่เขาเปลี่ยนซื้อทุซื้อทุเรียนเป็นพรีเมียมเลย
บ่ได้ไปเอาเงินดอกก็เลย เนี่ย
เออ พอดีผู้เจ้าของ
อันมื้อนี้
เรียนเนาะแต่ออนซ่อน
อืม
อันนี้อันนี้ร้อยห้าสิบ
เอ้ยจะมันสู
ถ่ายรูปให้ข่อยได้ข่อยเลือกว่า
อันนี้คืออะไร อันนี้ร้อย
ร้อย
อร่อยมาก
ร้อยยี่สิบอันนี้คืออะไรคะ
ยี่สิบเออ มันหน่วยหน่วยน้อยครับ
อืมอันนี้โลละร้อยยี่สิบใช่ไหม
อืม แม่นครับ
เออ มันเป็นพันธุ์อะไร
หมอนทองครับ
อ๋อไอ้สุกอย่าง
หมูหมูสั้นคิงกับอัน
อัน
กับเอ่อน้ำดำเบอร์แล้ว
มูซันคิงกับน้ำดำเดียนเขา
ตัดก่อน
ตามมาไม่กันกัน
ว่ามันแซ่บๆเมื่อนั้นขายที่มีหยัง
เออ
อยากกินหมูสันกิน
เหมือนจังหวะเด้อหมูสั้นคิงเด้อนั่นจังหวะเดี๋ยวอันต้องถามผู้เพิ่น
ตอนนี้เดี๋ยวเรา ถ้าเขาอยากไปส้มสวนเนี่ยเขาจังมาว่ากัน
เอ้าก็ย่างย่างเลยครับเลาะเลยคนละทั้งคนละเพราะว่าทั้งนี้เขาย้ายตัดไปเบิดแหละเดี๋ยวตัดออกว่างอาทิตย์ต้องหันกันเดี๋ยวขึ้นมาอีกแล้วเลาะ
สาย
ว่าจะสิยากหลายพากันไปหาเปิดหูเปิดตา
นางเลาะเบิ่งครับ แต่ส่วนทั้งคนล่ะมันค่อยมีหน่วยทั้งนี้ทั้งนี้ผมตัดออกใกล้สิเบิดละ
เปิ้ลบึกต้นแน่เปิ้ลบึกต้นแน่
ฮะ
คือเปิ้ลบึกต้น
เฮ้ยมัน
โอ้ยลืมเอาอัน
มาองใส่ดอกไฟ
กันอยากเนี่ยกันอยากชิมมึงงอกันย่างไปตั้งผลครับ มันสิตำนั่นแหละย่างไปซื้อนั่นครับ ในแนมไปก็เห็นหมองผมตัดอย่างใหม่
เพิ่นว่ามันสิต่ำหมายถึงว่า
มันมันเก็บง่าย
ซิมได้
มันลอยไงเพิ่นว่า
ครับมันเก็บง่ายครับชิมได้เลยครับ
อันใช้ต้นที่ว่านั่น
หืม
อันอีหยังก่อซื้อมันนะ
น้ำดำบ่
เออกับอีหยังหมูสัน
งูงูนี่เด้ต้นใหญ่นี่
โอ้
อืมต้นใหญ่นี่ปี
นี่บ่
จักปีก่อนระยะที่ปลูกทั้งหมดนี่จัก
ปีนี้ ประมาณเจ็ดปี
เออเจ็ดปีนะ
นี่นี่ต้นนี้ได้อยู่หกสิบ
อันบ่ฮู้ได้ว่าเฮ็ดอันนี้ไว้คือจังบ่เห็นที่ทาว่าสิพากันเฮ็ดอันนี้เลยจัก
นี่หนัง
มีรายเฮ็ดนี่บ่ฮู้ว่ามีคนปลูก
อ๋อ
หรือว่าเขาบ่ให้ใครความสำคัญเนาะ
เออ
เจ้าสิปลูกก็ปลูกไป
แม่นแม่นเขาบอกแต่น้ำสนุน
เนาะ ตัวนั้นเป็นมังคุดนะ
ครับแม่นน่าเด็ดสูงกว่าตัวน้ำดำไปเกี่ยวเอาไหน
เอามังคุดก็มีให้กินพอหน่อย
อืม มันสูง
ไม่เห็นซิมเอา
ไหน
อ่าชิมเลยครับ
ซิม
อ๋อ
นี่นี่นี่
โอ้ยมันงอกกันเลยแต่ละ
อันนี้ อันนี้ก็มังคุด
ผมว่ามีปีแรกเป็นบอกปีลูกปีแรก
สวนของไฟ
แม่นครับแม่ที่กายก็ออกอยู่ห่างน้อยๆ
ลุยลาย ลุยลาย ลุยลาย
มีแต่เพิ่นนี่ล่ะอันถ้ายางรอไผมากก็ได้
รส รสชาติทุเรียนกันทะลักกับรสชาติทุเรียนกันทะล่มนี่มันสิแตกต่างกันไปเด้
โอ้ต้องลองเบิ่งครับ
สื่อซิมสื่อ
เออ
เออต้องชิมเบิ่ง
ซิม
<laughs> ผมก็ว่าแซ่บอยู่นะผมก็
เออ
คิดว่า
เอาเอาเอา
ผมก็คิดว่าน่าจะ
ดูสิ
อยู่อยู่สวนบักหมากนี่
สู้เขาได้อยู่
สู้เขาได้อยู่
ครับมัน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 
บักหมากนี่การดูแลนี่เฮ็ดจังไดอยู่สวนกำลังเป็นหน่วยแซวเลยหมากเตี้ยกับหมากสูง
เออ
น้ำใหญ่มันขาดกับพ่อ
โอ้
อืม
คันสั้นนี่ต้องเฮ็ดระบบน้ำ
ย่านมันหักอยู่พวกเป็นไรก็ย่าน
อืมอืมรสก็
น้ำหยดเนาะ
ครับ
โอ้
ดินเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดินกันทะลักมาผสมน้ำเนี่ยบอก
โอ้มันมักน้ำแม่นบ่ซ้ำพ่อต้นนั้นมัน
บ่ครับ ผมก็ขุด
ห่วย
โอ้ยอัน
ตั้งว่าเราอีก
อืมขุดท่วนขึ้นนี่ล่ะ
จังซี่ซะผมจะมาเรียนรู้น้ำอยู่ไหม
ครับครับ
ได้ได้บ่ได้บ่
ได้ได้ได้
ผมอยากเฮ็ดอยู่เด้
ยายาสิวางสั้น
ผมอยากเฮ็ดอยู่
อืมอย่าว่าสั้น
ผมยัง ผมยังพลาดอยู่ปีนี่
แต่ว่าสิไปเรียนส่งกาแฟสิไปเรียน
ซื้อซะเหลี่ยมลงใช่ว่า
เฮ้ยโอ้ยมัน กาแฟก็เอา
อืม
จะว่าใบเพิ่นใหม่
เงาะก็เอาทุเรียนก็เอา
อืม
กาแฟเก่างอเก่าเรียนเก่า
มันก็เอาหลายอย่างตัว
คือเอาหลาย
ไอ้
เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
มา
เจ้าสาวกาแฟบ่สนับสนุนปลูกผลไม้
มันบ่ได้เด้
มา มาครั้งแรก มาดูแลคนป่วยแล้วก็มาเจอสวนแล้วก็พาหัวหน้ามาโคกหนองนาก็แวะเข้ามาชมแล้วมาเองอะนะ
โอ้ยจังได๋สิได้กลัวน่ะก็สิดึงย่านของเพิ่นหักแหม
ไอ้
นั่นน่ะ
แต่ว่ามือมาก็พวกบ่ได้มากล้า
เอาเพิ่นก็มีแนว ก่ออยู่นี่แนวตัดนี่
เอาตัดติล่ะ
มามันก็มาเอาอยู่นี่ตัวไป
บ่ได้เดี๋ยวนี้มือไผมือมันเนาะ
เก็บเอาครับเก็บเอา
นี่
มือไผมือมันมันก็ว่า
เอาก็นี่นี่มือนี่มันถือกล้องเด้
คือเว้าไปแต่สร้างแท้ว่า
มือนี่มันถือกล้องเด้
มือถือกล้อง
เอาเด้อครับมีคนรักบ่เกาะ
บ่ได้รักเด้อ
เออ
กล้องกล้องเธอน่ะมันส่งไลน์ให้เราได้ปะ
แตกยอดแตกยังครับ
ใจก็ครับ
ฮะ
แน่คือเหีย
ฮะ
นั่น
แม่น
กล้องส่งไลน์ให้ได้บ่จักลูก
บัดเพิ่นเฮ็ดคือบ่เหียว่ะ
ได้มันหักอยู่ได้มันต้องไปเข้าคอมก่อนอ่าเอาเอานี่เอาเดี๋ยวนี่กล้องตัวนี้ก็ได้ดอกโอ้สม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 
กินอยู่บ่เอ้า เอาบักอันนี้สุกเสยว่ะ
โอ้
โอ้ย
ย
ผู้ชายจะต่อยบ่งอให้กิน
มึงมาทั้งเครื่องมึงก็สร้างประวัติศาสตร์ใส่เถอะเนาะ
มาสุกให้เฮาล่มเสย
โอ้แน่นั่นนะโอ้ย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 
มันคือเป็นคนจังซี่เอ้า
เออ
มีมือถือกินบ่ล่ะบัดนี้
มือขากบ่กูบ่เนี่ย
ครับเออทั้งคุณทั้งคุณหน่วยผมโมท่านเนี่ยตัดบันไดกับทั้งนี้ผมตัดออก
สิเอาแต่หน่วยแก่ๆนะ
เอามามาสิส่งไลน์ให้นุกสันเอากล้องเธอมาสิถ่ายให้
ไฟมันถือขาดนิทานกำลังคนเบิงหลายตอนนี้มันใกล้สิได้ร้อยสามร้อยเหรียญที่สาม
แม่นบ่ เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ยเจียวลูกแดงสามหน่วยเลย
อืม
ไอ้คอล่า
อ่ะสามารถตั้งลูกสอง
เอา
ล่าเขาล่าเพิ่นน่ะล่ะผ้า
ลูกก็ได้ โคล่าใครโคล่านี่ฮะ
มันจะแข็งมากเพิ่นผ้าเลาะตัว
โคล่าไม่ดอตัวนั้นเออ
แม่นแม่นเขาล่าไปอัน
มงอช่วงนี้แจกฟรีเป็นบ่นี่บ่ได้ขายเป็นบ่นี่
ครับ
อืม
เสร็จแล้วว่าเก็บจักหน่วยมาค่ะ
อ่า อ่า
หึไหนไหนไหน
แดงจัก ไม่
ของผมผม
อืม
จะ
บ่
แดงแดง
กินแค่ลูกเดียว
ท่านได้ตัด
ลูกเดียวเอาลูกไหนล่ะบัดนี้
เอานั่นละ
แดงแดงกับซอยรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหน่วยใหญ่ก่อน
ใช่ใช่
เฮ้ยต้องเจ้า
แดงแดงกับซอยมันหวานดี
เอาเอาลูกหนึ่งมาจะกินโอเค
แดงแดงกับแซ่บ
ว่ามันมีแนวอันงับบ่นั่น
แนวงับ
โอ้ยดีอ่ะ
โอ้ยแนวงับเพราะว่า
อันบ่ได้เฮ็ดตอนบ่คะบ่ตอนขายบ่ขอบคุณ
ให้มันเอิ้นบ้านนอกเว้ย
อ๋อบ่ได้ตอน
ค่ะ เนี่ยมันนอกเนาะ
แนวงับพะนะ
คุยกันเอา
แนวงับ มันนอกมาหากัน อีสานเนาะเจว่าจังได
แม่ครับแม่
ประเภทงับเหรอหรือจังไง เป็นจังไดโอเคบ่
บ่ต้องไปกันทะลักเลย มาชมอยู่นี่กับ
บ่งอบ่งอนี่แซ่บกว่ากันทะลักอยู่เด้อ
มาชมอยู่นี่กับ
นี่ล่ะเขาว่ามันเฮ็ดบ่ได้ก็เลย
อืม
อันเขาว่ามันปลูกบ่ได้ผู้ใดมาเห็นก็ว่าปลูกบ่ได้ผมก็เลย
อืม
ลองบ่สิ
ลองเบิ่ง
บ่ได้จังไง
ก็เลยปลูกให้มันเบิ่งติ
พอแต่ก่อนนี่ผมปลูกไอ้กล้วยเต็มมาเลยนี่ครับหก
อืม
อ๋อ
อืม
ไร่ผมปลูกบ้านนี่เด็กขายกล้วยอยู่ประมาณสองสามเครือนี่ละ
อืม
มันเป็นโรค
หัวหน้าไปเบิ่งไหมหำ
ครับ
อ้าว
จ้างก็บ่ถึง
มาเดี๋ยวผม
มันยังดูขั้นไหน ของไหนยังเสรีบ่
ของเสรี
แต่ว่าของผมบ่แม่นดอกของผมต้องดังกว่านี้เอาอีกก็บอก
ฮะ
ตรงงับวันขึ้นเนี่ย
จะบอกภาษาอย่างมาเขาสวนเขาเพียนซื้อไม่ให้เขา
ตัวนี้เขาแตกไหมเขาบ่ทันตัดขึ้น
ไปน้ำดา
เลื่อนไหม
รถขั้นดำ
ครับ
ครับขั้นดำ
เอ๊ะคันดังคือดังคอย
มันปวดดี
ปกติดังแห้งนี่
โอ้ยมันก็บังป่าบังดงครับ
อืม
เป็นสายพันธุ์มาจากทางไหน
อย่างที่บ่ายยังไปตอดคน
นี่มันไว้ไปสู้มันก็ตอนนี้แหล้ว
ว้าย มันจับบางทีมันตอดเลยดิ
อืม
อืมปกติมันสิบ่ตอด
มันไปกวนมันเนี่ย <laughs> ไปสู้มันเลยบ่
ยังไปไก่เพิ่นเมื่อกี้ไปจับอันอันนี้
เออ มีแล้ว
เราเป็นต้นที่ที่ไหนเป็นที่เลยที่นั่งที่เขาหน้าเป็นลิงที่ต้นใหญ่บุกหน่อยเขาก็ยังวนเสืออยู่น่าปลูกเข้ามาจ้ะ
ฝังเข็ม
คันทั้งไต่ของเขาฝังหลายทั้งไต่ทั้งไต่โลกมันหลายครับน้ำมันแบบมันหุ่ม
แต่ของเฮามันอากาศมันก็ดีเนาะแล้วก็โรคภัยอิหยังมันก็
น้ำมัน อืมบ้านเฮามัน มันยังแห้งสลับเปียกอยู่พี่นะของเขาน่ะมันเปียกอยู่ตลอด โลกก็หลายพูดไปตั้งพูดค่อยหน่วยมันค่อยหลาย
จักไรก่อนนี่
ทั้งนี้ทยอยตัดไปแน่ล่ะดก
มาทางพี่เด้อมาทางพี่เด้อ
บ่แม่นใส่ทางใดหน่วยหลาย
เวลา
มันบัดนี้บักทุเรียน
เอามาไปร่วมกลุ่มกันถ่ายเนี่ยไว้ไว้เสรี
พูดพูดทั้งพูดละท่าน
มันอีกโดนบ่ได้จะสิหมดเนี่ยครับเนี่ย
พาแม่บ้านมาถ่ายรูปต้นนี้ก็ได้
กันนี่ประมาณสิ้นเดือนนี่แหละครับบ่บ่ถึงสิ้นเดือนสันดอกครับ
ประมาณสิ้นเดือนก็หมดล่ะ
เพราะว่ามัน
แม่นบ่
ต้นนี้มันเอ่อออกที่หลังหมู
หมอนบ่นี่
อืม
แม่นแม่นต้นนี้ออกที่หลังหมู
อืม อืมก็ออกที่หลังไง
ครับตัว
มันมันก็สิพร้อมเก็บแหน่เด้เนาะคิดว่าเนาะ
แม่นแม่นใกล้แล้วครับ อันนั้น
มันใส่เวลาจังมือครับ จังจังสิว่าพ่อตัดจังสิ
อะ อ๋อภูเขานับร้อยยี่สิบมือ
เราก็ดู อ๋อจาก
หมายหมายถึงจากจากออกมาเป็นช่อแล้วมาเป็นหน่วยแล้ว
อืม แม่นแม่นครับแม่น
แล้วก็นับเลยแมันบอกครับ
แม่นดอกบานนี่แหละอันมือปัดดอกนะครับ
สามสี่สิบสอง
เขานับมือปัดดอก
อ๋อนับมือปลาดอกไปนำ
โอ้
ครับแม่นมือดอกบาน
สี่เดือน
ลางคนก็นับตอนหางแง่ แต่ว่ามันก็เคลื่อนอยู่ดอกมันเคลื่อนอยู่คันมันมันขึ้นอยู่ที่น้ำเฮานำ
เออ
บ้านนี้เวลาเฮาเช็ค
อืมคันน้ำหลายจังซี่มันก็
เวลาเฮาเช็คตัดเช็คหยังนี่เฮาได้บ่
มันก็แก่ซ่า ครับ
เช็คตัดว่าเออตัวนี้จักมือจักมือสิได้กินนี่ได้บ่
อืมได้อยู่
แต่ว่าขันหน่วยมันเริ่มพอดีพอหยังก็เริ่มให้อดน้ำแหน่จักหน่อย
แม่นแม่นครับแม่น
ครับ
คันน้ำหลายก็ล่วงสิเบิดจังว่า
อ๋อ
คันน้ำหลายก็ล่วง พลังกันพลังได้ขายครับ
เป็นหมอนทั้งหมดเลยแม่นบ่คะ
แม่นแม่นทั้งหมดสามหลอดหลอดเนี่ย
เห็นเพิ่นว่าหมอนหมอนก็จะเอาหัวไปหนุนเด้อหมอนหมอนนี่หนุนบ่ได้เด้อ
แล้วหมอนนี่ไหนนะสวัสดีค่ะ
เนี่ย
ทักทายยามเย็นค่ะ
นี่มันลูกหน่อยจังว่ามันจำโบมันหน่วยใหญ่
หลังเลิกงาน พาเพื่อนๆชมสวนทุเรียนนะคะ
พวกมันนี่ก็เป็นลูกของเขาจะต้นหน่อยๆก็ได้ครับ
อันนี้ขายเองหรือพ่อค้าเขามาบ่
โอ้ขายเองครับนี่แล้วก็ทยอยนี่เอาเด็กก็ทยอยตัด
จักร้อยต้นละนี่
อ่าเอาจะต้นนี้ต้นนี้อิหยังเนี่ยหมอนทองอยู่บ่นี่
หมอนทองครับ
เปรี้ยวสองมันแสดงว่ามันบ่หวานเนี่ยเนาะคันเปรี้ยวเนาะ
ตอนนั้นไปซื้อต้นมาจากไสสมัยนั้น
กันทะลัก
โอ้กันทะลัก
แมนกันทะลักมากเขาก็ได้
ไปซื้อกะสิมีแต่คนว่าพี่บ่าได้เนอสมัยก่อน
ว้ายโหอยู่ข้างทางเขาห้องไปแก้วเนี่ย
มันบ่เป็นดอก โอ้ย
เดี๋ยวไอ้สิได้กินบักทุเรียนกับบัดนี้แหละเขาว่า
แม่นของเขาว่าอีหลีบ่ติ
เออยอยเยอะเออยอยบาดนี้พ่อไม่ลูกบาดนี้อันคันเฮาอยู่ในสวนนึกสิขับรถไกลบ่หาแนวก็มา
เยาะเย้ย มิดอีหลี
เออมีทีรี
อายเห็นแล้ววันนี้
เออบัดตอนเขาโปรยใหม่ๆโอ้ยขี่รถไกลเขาห้องใจ
เย้ยสิ ใช้ยามใดก็ห้องใช้ยามนั้น
แซว
เอามามาจากของสวนมาถ่ายรูปกับ creator เนี่ยกับผู้มาเยือน
บ่แม่นหยังดอกเขาเขามองว่า ผมก็เฮ็ดงานจังซี่นะ
เอาต้นไหน
ผมก็บ่
ต้น
ฮะ
เคยได้มาเฮ็ดเกษตร
ไหนสวยเธอ เดี๋ยวรวมกันถ่ายรูปหน่อย
โอ้ย
ผมตาซ้ำนี่บ่งามปลูกทุเรียนได้
จักแล้วเหลือกเอาติ
เอาถ่ายต้นไหน
กินหน่วยเขาบัดว่า
ที่ที่ถ่ายต้นไหน
ต้นใดก็ได้
อืม
เอาต้นที่มันเห็นลูกอยู่ใกล้ๆนี่แหละต้นนี้แหละมา
นั่นน่ะไปเอาต้นนั่นก็ได้ต้นต้น ต้นนี้กระโดก
เออเอาถ่ายต้นดกๆดีกว่ามานะ
อืม
เออ
ไว้ขันจุฬาลักถ่ายเดี๋ยวบ่ทนซื้อบ่ทนขายดอกเดี๋ยว
ต้น
อืม
บ่ทนขายแล้ว
เอาสร้างกับต้นนั่นนะนั่นป้านั่นต้นนั่นน่ะนั่นนั่นต้นต้นต้นน้อยๆนี่หน่วยมันหลาย
เดี๋ยวเสียคลิปอยู่ ฮะ อ่าไปไปไปถ่ายต้นลูกดกๆ
อืมมันเห็นหลาย
แต่ว่าคันลูกค้าที่ร้ายแห้งนี่คือว่าทายลงไปแล้วปุ๊บปักหมุดพร้อม
แม่นครับ
ปักหมุดให้พร้อมนี่โอ้
อืม
แตกมา
เพิ่นจะมี
เวลา
แรกๆก็บ่แท้เพิ่นก็เริ่มเพิ่นเริ่มฮู้จัก
สวนเพิ่นอยู่ตัวสวน อะไรนะไอ้นภัสสอนหรือละพัดสอน
ละพัดสอน
ละพัดเนาะ
ครับ
เออนี่ไงต้นนี้เลย
อืม
มามา
ต้นที่หนาตาเนี่ย
แม่อุ้ยนุ่น
เมื่อนั้นมันบางแล้ว
นะมาที่หลังมาเข้ามาเข้ากล้องให้แล้ว
มาเดี๋ยวผมตัดให้โอ้เดี๋ยวผมถ่ายให้อ๋อเพิ่นถ่ายกล่องเพิ่น
เพิ่นนี่อยู่หมองใดเนาะบัด
อืม
มาที่หลังมาทายแล้วกันที่หลัง
เอาเจ้าของสวนเข้าไปนำเลยติ
เออเจ้าของสวน
ของสวนก็ต้องมา
เอา
อืม
เด้ครับ
เอาเอามามา
เออ
ก็สิว่าพิมพ์ผ้าเป็นสวน
กสิได้บอกว่าเสื้อแดงเจ้าของสวนนะคะ อัน creator มาเที่ยว
เออ เอากล่องเข้ามา
เนี่ยแล้วกล้องเทิร์นไปยังไหนมันถ่ายบ่ได้บ่กล้อง
ถ่ายได้แต่มันส่งบ่ทันใจ
อืม
เออ
ไอ้คนงามเขา
โอ
อืม
้
ส่งไม่ทัน
เออ
จังสั่นดอกว่าติ
อืม คนงามเขาต้องการด่วนไหนเห็นหมดตัวด่วนตัวของอะหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยวอีก
เยี่ยม
อีกอีก
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
ไม่ไม่
ขอขอไอ้สูงสูงในมุมสูงมุมสูง ไปไปหนุนบักทุเรียนให้แหน่สัก
ใส่
นั่นตัวต่ำๆนั่นหมอนทองกันเด้
ไปหนุนหมอนให้เบิ่งแหน่ติ
เขาชาวสวนหนุนก็ไม่เป็นไรเด้
เออนี่
เออนี่
ต้น
เพราะชาวสวนเขาเป็นเพื่อน
เอานะ
อ่าโอ้ย
สตอก็กำลังเป็นดอก
โอ้ยเนาะ
อืม
ทางไหนทางไหนงาม
นั่นสตอกำลังเป็นดอก
โอ้ยวะ
ไหนล่ะสตอหรือต้นอะไรนะ
นี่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 
กำลังงามตัวนี้
ตัดให้บ่
อุ้ยให้ถ่ายรูปกับสตอบ้างไหน
อืม
อหย่างนี้มึงมึงอ้าปากใส่บ่
เออสิกัดกิน
โอ้
มึงทายยังนี่ทายให้มันส่งได้เด้
เอา เอาหนึ่งสองสามส่งได้แต่มือแรงหมดเลยอ๋อสิท้ายส่งส่งด่วนด่วนโทรศัพท์โทรศัพท์
โอ้ย ทางหัวมันถอกกับมันขาบอะเอาห้องกูซะให้มันแล้วซ้ำซะสันเอา
เอาแบบ
เย็นเบิด
เอามาเอามา
ดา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 ทะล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 ะเปลี่ยนหน่วยก่อน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ดอกค่ะเพื่อน
ฮึเสียงกล่องคือดังสั้น
มันดัง ยังว่าละเดี๋ยวกล้องกูมันดังผิดปกติ เอาถ่ายและเด้
ใช่แล้วบ่ เออใช่แล้วแล้ว เสียงกล่องคือดังผิดปกติวะ
มันมีกบนำเด้
โอ้
เฮ้ยสตอเฮ้ย
ฮะ
ฤาษีฤาษีสตอบ่ฤาษี
มา มามา มาถ่ายสตอให้แหน่ไป
นะ
ถ่ายรูปสตอเมื่อกี้เฮ็ดคลิปที่บ่เห็นหน้าเจ้าของ
มันอยู่สูงโพด
นี่ไง ดอกมันน่ะ
โอ้นี่บ่
เออ ให้ ให้เธอถ่าย
ถ่ายเป็น
อันถ่ายข่อยสิไปจับมันนี่นะ
โอ้ยจับมันสิห่วงของเพิ่นเด้จับ
เอา
บ่อ่ะบ่จับก็ได้
งามันเด้อ จับงาจับงาบ่หยังแต่ว่าจะไปจับดอกเพิ่น
บ่จับก็ได้ เออ
จับงาได้อยู่
หนึ่งสองไกลๆเนี่ยมันบ่เห็นหน่วยสตอหน่วยมันน้อยพอด้วย
ใช่คือบ่ซูมเข้ามาเว้ย
อ่า
หนึ่งสองสามโอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ไป
บักเสือต่อ
เป็นซอยๆอะโลด
กูสงสารบักเสือต่อ
เมื่อคืนนี่
ต้นนี้สมบูรณ์ หมายถึงหน่วยสมบูรณ์นะแต่ว่าบ่บ่งามดอก
โอ้
แต่ว่าได้คู่ได้
พูดได้
อืมคู่ได้
หมากหมากบ่ได้
คู่ได้
ได้ผู้ได้ผู้บ่ได้หมาก
นี่ แต่ว่าหน่วยนี่สมบูรณ์แต่สุผู้นี่ก็ได้นี่ นี่ก็ได้ มันสมบูรณ์นะ
เออ
แต่ว่าบ่งาม แต่ว่าสมบูรณ์
โอ้กูบ่เข้าใจอืม
ไว้ผู้เข้าใจผู้เดียวกัน
เอ้าคนสมบูรณ์จังไดคือบ่งามวะ
มันบ่งามแต่มันสมบูรณ์
มันบ่แม่นคนเด้อันสมบูรณ์พูนสุขแต่บ่งาม
มันบ่ได้เพียบพร้อม
โอ้
เออ
ผลหมากรากไม้คันมันสมบูรณ์มันต้องงามเด้
บ่บ่บ่คือกัน
แม่นบ่
เอาต่ำๆก็พันหาสองพันละไปเฮียงบ่มี
เอ้ย
นี่สามหน่วยนี่
อย่าสิแพงเถอะ
เอาโลจักบาทหน่วยน้อยนี่มึงอย่าสิว่าโลเดียวนะนี่นะ ดีพอดีสามโลนะหน่วยน้อย
เนอะ
เออ
อันนี้กินได้ยังนี่ลูกเนี้ย
นะยังเลยพี่น้อย
แล้วแล้วที่กินได้นี่คือ
อ่าสวัสดีค่ะพี่วุฒิ
สวัสดีครับ มันเป็นสวนผู้ใด
เฮ้ย
หากขัวมัน
มาอำแต่กู
เออเพิ่นก็เคยบอกได้โดนเพิ่นเฮาก็
เอาหนูก็เห็นมาโดนแล้วเนาะหนูมา
ลืม เออก็ฮู้ได้พูดละหากลืมข้าว
เดี๋ยวเด้อบัดเด้อ
เออ
นั่นแหละนั่นแหละที่
เดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
ที่ว่า
บันพี่ว่าพ่อกันมา
เป็นหยังบ่ต้องโปรโมท
เดี๋ยวพี่พี่มาบอกกัน
คันเจอพวกนี้ล่ะที่แต่กลุ่มทั้งนั้นแหละ
บอกว่าไอ้ ไอ้จำ
ค่ะ
ไล่
จำเพิ่นนี่พอได้ครับค่าครับครับค่ายครับค่า
รู้จักกัน
บ่ต้องจำเป็นต้องไปโปรโมทหรอก
พวกพี่จะรู้จักกันไหมอ่ะน้องเอสที่ว่าเพิ่นเพิ่นทำงานเออการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ แล้วเพิ่นเพิ่นมาเมื่อวานเนาะเพิ่นก็แนะนำอ่ะ ถ้าผู้ว่าถ้าผู้ว่ามาน่ะ
โอ้ย
เรื่องของเรื่องหนูอยากให้มาเห็นถนนกับไฟ
ก็นั่นแหละ เขาสั่ง
อ่า
หนูอยากได้ไฟฟ้า อยากได้
เอ้า
โอ้นี่เดี๋ยวก็เข้าแล้วมัน
มันเข้าแต่มันเป็นเกษตรที่หนูดึงมาจาก
เปิดบางที่บินมา
โอ้มันพ่วงคนอยู่
โนนสังเลยพี่
ได้ลอง
เออ
โนนสัง
พ่วงคนอยู่
แมนดึงมาจากโนนสัง
อ่ะเร็วเร็วเร็วสิบ
ใส่ใส่
เอามันแข็ง
คือว่าเสามันบ่ทันเข้าบ่ครับแถวนี้เสาบ่ทันเข้า
หวาย
บาน
ของเสีย
ค่ะเสาบ่มาเสาบ่ทันเข่า
นี้เรื่องไฟด้วย
โอ้ยไปส่งเอกสารลงไปก็มีซีรีอืมมันยังแข็งอยู่นะครับ
หนูก็ถึงแบบว่า
เออ
เออ
แต่ว่ากับมันดีอยู่
อ๋อมือ
นี่ค่ะตัว ตัวนี้มันสิแบบว่ามัน
อืม เออเอาตัวพุ่นครับ
มันมันหลุดค่านี่นะมันหลุดค่าปิงแต่ว่ามันไม่มันยังแข็งเลยแต่
ครับปิง
อืม
มันแข็ง
ลองเบิก
ค่ะมันแข็งแต่ว่ามันมันเหลืองแบบสวยมากเลยอะ
ชิมได้แม่นบ่นี่
บ่แข็งกับบ่
กินได้ค่ะ
โอ้มันบ่ทันนิ่มตัวนี้
ย่างเนี่ย
เออมันยังแข็งอยู่
มันแข็ง
มันแข็งได้อยู่
แข็ง
เอาหูจักกันดีสองคนน่ะ
ค่ะ
โอ้ก็ฮู้จักตั้งแต่สมัย ATO ตั้งใหม่ๆเนาะเนาะ
โอ้ยหัวจักแต่แต่พูดอะ เออตั้งแต่โน่น
ฮะ
ตั้งแต่สมัยเธอไปเต้นอยู่
แล้ว
ATO น่ะเอ้าก็ไปพร้อมกันอยู่ยังจำกันบ่ได้บ่ล่ะ
มันบ่ฮู้ฮู้จักกันคือสิไฟกันบ่
คือ อ้าวเอาหนูเนี่ยเพียงเอาพี่มุดก็มาตัวนี้เนาะตำรวจเนาะมาสำรวจแล้วเพิ่นว่าพี่พื้นที่ของพี่น่ะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
คือสวนของพี่น่ะ ปีนี้หนูขอพี่เป็นต้นแบบต้นแบบให้หนูหน่อยนะ
ใคร
ไอหัวหน้าโยเนาะ
อยู่เกษตรใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ เกษตรไม่รู้เรื่องขนาด
อ๋อหัวหน้าโยที่ของอะไรนี่เอ
ที่ดินที่ดิน
ของไม่ไม่ของสปก
ทีอป่ะ
ที่ดินที่ดิน
อ๋อที่ดินบ่
ของที่ ใช่ แล้วก็คือเกษตรเกษตรอำเภอเกษตรตำบลก็หู
เอาพูดตรงๆเขาอยากให้จัดสรรที่ดินแบบนี้
เอาอีก
ทำ
แมน
อยู่บ่
กินแบบนี้
ถูกค่ะ
เหลือป่าไว้บ้างเหลือเอ่อ
ถูกถูก ใช่
มีหลากหลาย
แล้วก็
ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์
ถูกค่ะ แล้วก็เขาจะทำ
แต่ว่าตัวนี้ซ่องสิดิบเลยเด้อ
เขาจะให้ทำโฉนดต้นไม้โฉนดต้นไม้เนี่ยคือสามารถคือตอนเนี้ยน่ะโฉนดต้นไม้กับสปกับเออมีมีสปกกับธกสที่แบบว่าเขาเข้าร่วมกัน
แต่ว่ากินได้คือเก่า
สมมุติว่าเขามีสปใบสปกแล้วไปกู้เงินธกสเนาะ
อืมอืม
คือมันได้น้อย แต่เราสามารถแนบโฉนดต้นไม้ ซึ่งต้นไม้อะมีมูลค่าค่ะ มีมูลค่าเขานับเลยต้นไม้อะ
อืม
คุณมีกี่ต้นสมมติว่าคุณ
สมมุติว่าทุเรียนนะนับเป็นต้นไปเลย
ถูกค่ะของหนูเป็นทุเรียน หนูได้เบิร์ดทุกทุกอันนี้เลยห้าสิบแปดชนิด
ทุกทุกชนิด
อืม
ต้นไม้น่ะ
อืม
พอเสร็จแล้วนี่
ห้าสิบแปดชนิดเขาให้เอาหาสิบแปดชนิด
แมน
โอ้ยบักหลายนึงตัวก็เปิดดูไปอย่างใน
แมนรู้อันเนี้ย
Google น่ะ
เออใน Google น่ะ ในในไอเนี้ยน่ะแล้ว
เปิดเบิ้งแล้วบ่
เปิดเบิ่งแล้ว
ที่ส่งให้เบิ้งกัน เขาบอกว่าปีนี้ปีเดียว
นี่หนูหนูมีแบบฟอร์ม ซึ่งแบบว่า
เขาไม่ยึดไม่ต้องกลัวเขายึด
เขาจะขอไอ้
คุณต้องมาทำปีนี้
ขึ้นทะเบียน
หลังจากปีนี้เขาจะมาสำรวจแล้ว
มันสิเป็น มันสิมีแต่กลุ่มแถวไอ้เนี่ย
คุณไม่ทำคุณไม่เอาใช่ไหมเขาก็ยึดคืน
แถวอะไรนะ แถวแถวบัตรอีปาด
นี่ครับผมโกหกนี่
อืมอืม
แถวเฮาสิมาบ่คือเขาบ่ค่อยมา
มาบ่หอด
เพราะว่า
มันไม่มี
ไม่ใช่ค่ะ
บ่มันคล้ายๆตกสำรวจบ่หรือหรือทางนี้บ่บ่ค่อยเกษตรม่วนนี่
คือเขาไม่
ไม่แจ้งไม่แจ้งเนาะเขา
อืม
มันบ่ค่อยร่วมโต
ไม่แจ้งเขาไม่ไปขึ้น
ก็
กันน่ะ
ทะเบียน
มองแล้วเขาไม่เห็นไง
มันรวมตัวกันยาก
อืม
มันรวมตัวกันยากบ่ให้ความร่วมมือกับเขาจังซี่นะ ไม่ให้ความร่วมมือกับ เขาก็เลยเอาเฉพาะ แล้วเขาน้องก็เลยบอกมาพี่พรพี่พรไปทำมาเลย เพิ่นให้มาเป็นปึกเลยเด้พี่ไผ่พี่ไผ่มาเอาสองมือสามมือน่ะพี่ไผ่
อ่าไอ้ไผ่มา
แม่ค่ะ
เทียน
ในบักทุเม็ดบักทุเรียนนี่มันต้มคือเม็ดบักหมี่ได้บ่วะ
ได้
ไม่ตบลอง
ได้ได้ต้มได้
ถ้าถ้า
จี้ได้
แต่
คันมันสูงมันสิคอยอันนี้
บ่
แซ่บคือกัน
ค่ะมันสิคอยแดงคอยอันนี้
บ่
เบิดอันไหน
ค่ะเอาเอาทำไมลูกอุ้ยอุ้ย
โคล่า
หยอกด้วยนั่นหมาหยอกไก่
นั่นล่ะไม้หยอกไก่อะจังน้อยก็งับคอเท่านั้นน่ะ
หมาหยอกไก่
โอ้ย
แม่น
ไก่กับบ่หนีไก่ก็สิตี
มันแล้วมันหยอกก่อนเด้
มันหวงลูกมัน
เออมันก็หยอกก่อนบัดนี้มันก็ไว้ว่างใจเหมือนงับข้อกลับเลย
เออ
ลากเขาปลาหุ่นเซ้ย
มันหวงลูกมัน
มันเหล็กแต่มันจะหน่อยนะห่วง
อ่า
แล้วเด็ก
ไหนนี่ว่าลูกสาว ลูกสาวคนโตคน
ค่ะลูกสาวคนโต
คนโตที่ที่เคยเห็นในเฟซในไลน์ของแม่
ไปนี่บ่ อ๋อ
อ่า
อ่า
แม่นบ่โอ้
แม่น <laughs> เคยว่าเพิ่นว่าสิเอาลูกสาวเพิ่นเป็นนางเอก YouTube อยู่ ผู้ใดว่ากันถล่มปลูกทุเรียนบ่ได้อาจารย์มุพิษเคยไป
บ่แม่นน่ะ
พญานาค
หาตังค์อยู่หาร้อยมันหาบ่เห็นเอาที่
วัด ปากโดมบ่
เออไปไป
มาให้แองเขียนอะไร
ไปกินข้าวน้ำกันอยู่น่ะเออ
ไปไป แมนแมนเออผมก็นึกกำลังจะเคยเห็นเล่าอยู่จะดอก
อันนี้จังมือสุก อันนี้จังมือสุก
เดี๋ยวสามเดี๋ยวเดี๋ยวหา
ประมาณสองมือครับ
สะอาด
สองมือสองมือสุก
อืม
ประมาณสองวันอันเนี้ย
นี่สองมือสุก
ครับ
สองวันสุกร์
มันคนหลาย
ถ้าไว้บอกเออคนหลายก็บ่ต้องเอา
โดนเนี่ย
เฮ้ยสองมือเนาะ
อืม
บอยลงรถก็บาดก่อนแล้ว
เพื่อนเลยล่ะที
ก็แล้วแต่
บาดก็บีบีบี
นี่แหละจังหวะมันนั่นสุกบ่ทัน
ไม่มีหรอกลูก
อืม
ผม
เมื่อกี้
ตัดมาบักหลายเลยเมื่อคืนว่าสิมาบ่มไว้พอมา
เนียง เนียงเอาคือบักเขียบนี่ก็ได้ตัว
มาให้มันสุกมัน
มีแค่นั้นแล้วมันก็ไม่มี
ให้มันสุก
เคยเนียงบักเขียบบ่
ไม่ใช่หนีทกสจะป่า
คือเนี่ยมึงเจ็บเลย
มันบ่ เออมันบ่ทันใจนะเนียงเนียงเนียงว่ะ
เนี่ยนั่นเลยค่ะ
ม่วนว่า
เออพี่พี่
หนีกินเสืออีก
ขายเขา
ก็แล้ว
แล้ว
อย่างเดียวว่าได้เฮ็ดหน้าปีให้สาย
เดียว บอก
ตอนนี้มืออื่นก็สิ
เฮ็ด
บอกบ่บ่บ่เห็นเลยบอกหนูมีพันธุ์เขานั่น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 น้อยๆนั่นหนูยังคุยกับอาจารย์บุญเนาะเมื่อเมื่อเรามาน่ะหนู
สุกแล้ว
เพิ่นวางไหน
ว่าพวกเฮาน่ะสิร่วมเฮ็ดแบบจดจดวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ คือเราพวกเรามันเป็นสวนใหญ่อยู่เด้สวนอาจารย์วุฒิก็ได้อย่างเงี้ยนะ
แม่น
เออ
อาจารย์วุฒิสวนทุเรียน
เออ นั่นแหละ
ไปพิมพ์สวน
ใช่ในตำบลน่ะนะ
มะพร้าวแล้วก็
กินทุเรียนแล้วบ่ปากบ่เอากินคือผู้เฒ่า
มี
ทำในตำบลน่ะ
ไอ้นี่กำลังออกหมาก
เออ นั่นแหละ
ข้าวน้ำหอม
ไม่ใช่อะไรบ่นี่
ทุเรียนอัดปากเลยเงียบช่วย
ไอ้บ้องอะไรเอาหนักอะไรมันไม่เลย
เงียบมาก
แสดงว่าแขวบ่ดีเด้นี่
แกบ่ดีมันเหนียวไปไกล
บ่ดีเว้ย
นี่ตัว
ฮะนิ่มมากบอก
นิ่มมากอืม
ค่ะ
นี่
น่าจะ
นิ่มแล้ว
ไม่นะมันมันน่าจะไม่แข็งนะ
อีกสองมือก็พอดีกรอบนอกนุ่มในอะ
แม่นครับ
เออกรอบนอกนุ่มในเตือนทะลาก็เอิ้นทุเรียนภูเขาไฟเนาะทั้งนี้ก็ต้องเอิ้นภูเขาทรายติ
เออภูเขาทราย
งั้นจากดินทราย
เขาบอกลวดไอ้น้องบอกว่าลวดปนทรายธนาคารไอ้เดี๋ยวนะคะ เอาเอาความเพย์ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ค่ะเก้าแปดศูนย์
เก้า เก้าแปดศูนย์
เก้าสามหกแปด
เก้าสามหกแปด
ค่ะ
พ่อยังใส่เบอร์เก่าอยู่บ่คือ
ค่ะศูนย์เก้าหกเก้าแปดศูนย์เก้าสามหกแปด
อ๋อ
พี่ใช่เบอร์เก่านะ
เบอร์เก่า
ค่ะค่ะแล้วพัดสอนค่ะ
รพัฒสอน
อะโอเคแล้วจ้ะ
เก้าค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
ศูนย์เก้าหกเก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
เก้าสามหกแปด
เก้าสามหก
หกแปดค่ะ
แปดไม่มี ไปที่ห้าวันเพื่อนไปที่ขอบคุณมากเลยอ่าจ้า
โอเคขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวมาแวะวันหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาค่ะได้
โทรหา
เออเออ
ได้ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไปแล้วนะ
ให้
กี่กิโลจากนี่ไปถึงถนนใหญ่
ค่ะ จะโอ้ยประมาณกิโลเอง
แล้วถึงถนนใหญ่เลยเหรอ
เออออก
ใช่ค่ะ
เออ ออกนี่สะพานนี่แม่นบ่
มันไปขึ้นโผล่ตรงไหนนี่
โผล่สองสองหกโผล่ใต้สะพานไอเนี่ยเลยใต้สะพานหนองบัวชวาน
เออโผล่ใต้สะพานสะพานลอยเนี่ย
โอ้อ๋อ
แม่นนะกันหนู
หืมกำลังอ๋อ
หนูบ่เคยเข้าบ้านจังซี่ใดหนูหนูสิมาไปทางนี้ส่งลูกกันทะลม
ไอ้ถล่ม
แม่น
ตอนนี้เฮียนมอใดล่ะเนี่ย
ค่ะไอ้ผู้นี้จบแล้วผู้
จบปสี่
จบแล้วปอตรีแล้ว
ผู้นั้น มห้า
อาดข้าวเดียวหนึ่งปอตรี
โปรดติดตามตอนต่อไป
อืมรสชาติที่แห้งผสมขนาดร้อนง่ายบ่นี่
มิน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 อย่าให้ผู้อื่นกินก่อนเจ้าของสวนต้องกินก่อนนะเว้ย
เอาชิมมึงมาเสือ
เออ
มันคนละเรื่องเลย
อ้าวมันเหลืองซื่อๆเนาะมันมันแข็งอยู่เลย
เอาเอาสั่นคือจังดังกกเกกกกเกกข้างในอยู่ ตัวใดมันหลวมซั่นน่ะ
มาเด้อมาเด้อมาชิมของแซ่บเด้อมามากินของแซ่บ
อืมว่ามันก็
ใช่ใช่
โอ้ยมันแสบกว่าภูเขาไฟพุ่นเด้อนี่ฟังบ่นี่
แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือ
ออกหวานอ่ะ
เออตัวนี้แหม
มันจะ
ไอ้พวงมันนี่นี่
ถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ